วันนี้อากาศร้อนมากครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ครับผม อากาศร้อนมากครับ โอ้ วันนี้อากาศร้อนมากๆครับ กรุงเทพมหานครถนนสุขุมวิทครับผม อากาศร้อนมากๆ ดูแลตัวเองบ้างนะครับเด้อทุกคน แม่ค้าก็ขายของดีครับ มีเจ้าเดียววันนี้อากาศร้อนมาก ยังไม่มีใครมาเลยวันนี้ โอเคครับ ลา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  ว้าวว้าวสลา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  เป็นไงมาครับคุณพี่วิ่งรถดีไหม แขกเยอะหรือเปล่าวันนี้ อยู่ดีมีแหงสบายดีนะ เป็นไงไอ้สบายดีวะไอ้แล้วรถดีวะ
เออนี่ตัวมึงก็หันมาทางพี่หันมาทางพี่น้องมึงนี่แหม่ นี่แหม่
ยังก็คลิปไปมันสีสั้น
Deswegen brauche ich wieder
วันนี้ถนนสุขุมวิทโอ้ วันเสาร์ครับ รถก็ติดนิดหน่อย แต่ไม่ติดมากครับ เก็บภาพบรรยากาศในซอยมาให้ดูครับผม